ทางช่อง Eeds channel ยังไม่นอนนะคะ เหตุผลเพราะว่านี่ค่ะ รอส่องดอกกระบองเพชรนะคะ คอนโดนางฟ้าดอกที่2และ ดอกที่3อุ๊ย ดอกที่4ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ดอกกระบองเพชรคอนโดนางฟ้านะคะ คืนนี้บานทีเดียว3ดอกเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยไหม หอมมากเลยค่ะ หน้าสดนิดนึงนะคะ กลับมาจากทำงานยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ ไปดูกระบองเพชรดีกว่าค่ะ ดอกที่2ดอกที่3ดอกที่4แอบอยู่นี่ค่ะ สวยไหมคะ ปลูกกระบองเพชรได้อะไร เขาบอกว่าดอกกระบองเพชรชนิดนี้นะคะ มันกินได้ นะคะ ตัวนี้กินได้ แต่ส่วนตัวยังไม่เคยเอาไปกินนะคะ เพราะว่ายังไม่กล้ากินแล้วก็ไม่มีใครให้กินด้วยค่ะ นี่ค่ะ แต่ถามว่าดอกเนี่ยเอาไปกินหรือยัง เอาไปกินแล้วค่ะ รสชาติเขามีความเปรี้ยว ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาจะมีความกรอบนะคะ ส่วนตัวเนี้ยเขาจะมีความ นิ่มคล้ายๆ ถ้าใครเคยกินดอกชมจันทร์นะคะ ก็จะรู้ว่า นิ่มแล้วก็ลักษณะเหมือนดอกชมจันทร์เลยนะคะ แต่รสชาติดอกชมจันทร์จะมันๆ ตัวนี้จะออกเปรี้ยว ที่ทำมาเมื่อปีที่แล้วก็คือเอาไปผัดกับน้ำมันหอย แล้วก็เอาไปแกงส้มนะคะ ปรากฏว่าผัดน้ำมันหอยไม่เข้ากันค่ะ เหตุผลเพราะว่าผัดน้ำมันหอยจะต้องมันๆ มันถึงจะอร่อย มันๆเค็มๆถึงจะอร่อย แต่เมื่อมาเจอความเปรี้ยว รสชาติมันไม่นัวค่ะ รสชาติมันไม่เซฟ รสชาติมันไม่หรอย แต่พอเอาไปแกงส้ม โอ้ย คนใต้บอกเลยค่ะ อร่อยจังหู้ นี่ค่ะ สวยไหมคะทุกคน ก็ จะโม้เพื่อนๆแค่นี้ละค่ะ ที่อุตส่าห์ยังไม่อาบน้ำ ยังไม่ นอน กะเนี่ยค่ะ จะมาส่องดอก กระบองเพชรคอนโดนางฟ้านะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ยังมีรอบานอีก1ดอก 2 ดอก แล้วก็ 3 ดอกนะคะ รอบนี้เป็นทั้งหมด 8 ดอก บานไปแล้ว 1 นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เขาออกมาแล้วก็ชนกันอีกก้านหนึ่งนะคะ ก็ทำให้เขาตายไป 1 ดอก ก็เหลือ 6 ดอก วันนี้บาน 3 นี่ค่ะ 1 2 3 แล้วก็รอบานก็น่าจะไล่เลี่ยกันนะคะ รอบนี้น่าจะไม่พร้อมกันค่ะ อีก 3 ดอก โอเคค่ะทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ